สวัสดีครับผมชื่อเพชรนะครับเป็นเชฟที่นี่ครับผมที่ร้านพิซซ่าโซ่ครับผมสุขุมวิทซอย 16 ก่อนหน้านี้ครับก็เริ่มแรกๆก็ตั้งแต่เริ่มไต่เต้าตั้งแต่การที่เราเป็นพนักงาน service เด็กเสิร์ฟเดินร้านอาหารเรื่อยๆจนมาไต่เต้ามาเรื่อยขึ้นมาพอเริ่มรู้จักอาหารหน้าตาอาหารของ ไอสไตล์อิตาเลียนแล้วก็เริ่มสนใจอยากที่จะขึ้นมาทำในครัว นานพอสมควรนะครับพี่ต้อง จนกว่าที่เราทำจนกว่าที่แบบว่าพี่ๆเขาจะไว้ใจเราอะไรนี้พี่รุ่นพี่เขาจะไว้ใจ เราก็ต้องทำแบบ ทำให้เขาเห็นทุกอย่างความตั้งใจไม่ว่าเรื่องอะไรเมนูที่เป็นลายเซ็นของผมเองตอนนี้ก็คือ tilapia orange sauce ครับผม เราต้องแต่งให้สวยงามก่อนครับปลาเราห้ามชิ้นใหญ่หน่อยเราจะแต่งให้มันดูสวยงามให้มันแบบลงจานแล้วจะดูสวยงามกว่าเดิม ก็คือเกิดจากว่าพอดีเรามี special menu คือได้ปลาทิลาเปียมาเราก็ลองคิดดูว่าจะทำอะไรดี ก็เลยคิดได้ว่า จะทำเป็น ทิลาเปียเรา pan fry คู่กับ เกล็ดขนมปังแล้วก็จะมีงาขาวแล้วก็งาดำ เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไป อันดับแรกนะครับต้องลง white wine ก่อนครับผม ก็ด้วย virgin oil นะครับ แล้วก็งาดำแล้วก็ซอส pepper นิดหน่อย นี่นะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับของร้านซาโซ่นะครับคือทิลาเปีย orange sauce ครับผมอยากให้ทุกคนเข้ามาลองชิมดูครับ